อ่ะ frag อะ frag grenade อะ
We should conduct a search right here.
คือ มันจะมี outline เห็นปะถ้ามันเป็น outline แบบตั้งๆเงี้ย กับโค้งๆอะอันเนี้ยเอาไว้ดูว่ามันประมาณไหนถ้าเป็นประมาณนี้ผมไม่ชัวร์ว่าปันนะประมาณนี้อะไปดูว่าเป๊ะไหม
Delivering frag.
คุณไม่ต้องใช้ความความรู้สึกเลยอะไปไปอีกนิดนึงประมาณ นี้
Throwing frag.
ประมาณนี้
Delivering frag.
ผมว่าเป๊ะแล้วล่ะ อ่ะก็ต้องฝึกฝึกปาเรื่อยๆแหละ frag อะ คือ frag grenade มันเป็นอะไรที่ใช้ยากเพราะว่าถ้าปาอย่างเงี้ยคนจะหลบได้ใช่ปะ
Throwing frag.
แต่ถ้าปาแบบลูกหยอดมันจะแทบจะไม่มีโอกาสที่จะได้ react เลยเว้ยถ้าประมาณนี้ก็ประมาณนี้มั้ง
Throwing frag.
ต้องใช้ประสบการณ์แหละอันเนี้ยสอนยาก หาเป๊ะเห็นปะ ประมาณนี้ก็ใกล้ๆก็ประมาณนี้
Delivering frag.
แต่ไกลไปเนี่ย ห้าสิบเจ็ดไกลไปหน่อย คือเราต้องค่อยๆ ปาเรื่อยๆแหละปาเยอะๆคืออะไรแบบนี้มันต้องใช้ประสบการณ์เยอะอ่ะอันนี้ อันนี้
Delivering frag.
มันไกลหน่อยก็ประมาณนั้น
Delivering frag.
ร้อย ถ้าเราปาได้ร้อยก็คือเราเราเราช่ำละอ่ะอันนี้
Throwing frag.
แล้วก็อันนี้
Throwing frag.
เอ้ยเห็นเปล่าเก้าเจ็ด เอ๊ะอันนี้มันควรจะโดนนะสงสัยมันโดนไอ้ด้านหลังของไอ้นั่น เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปฝึกดู ผมว่ามันเป็นอะไรที่คนเข้า firing range มาแล้วไม่ค่อยฝึกไป Sky Nade อันเนี้ย อันนี้ไกลหน่อย
Delivering frag.
บึ้ม บึ้มเฮ้ยเป๊ะเป๊ะเอ๊ะก็ไม่เป๊ะขนาดนั้นแต่ว่าอย่างไรมันก็แบบใช้งานจริงได้อะ
Throwing frag.
เวลาปาก็มั่นใจมั่นใจหน่อย อย่างน้อยห้าสิบอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่โอเคแล้วในการเล่นเล่นใน fight เห็นปะสามสิบก็ได้เงี้ยก็ฝึกเยอะๆแล้วกัน เวลาผมฝึกผมแบบมองปุ๊บผมจะมองแบบว่ามันใกล้ไกลขนาดไหนเฮ้ยนั่นไกลก็ประมาณนี้
Delivering frag.
นี่มันก็ไกลก็ประมาณนั้นอ่ะ <laughs> ถ้าไกลมากๆผมก็ไม่ไม่ค่อยนี่เหมือนกันแต่โดยมากกับระยะนี้แหละที่ระยะใช้งานจริงอะสมมติว่าผมหลบอยู่นี่ใช่ไหมแล้วเรารู้ว่าเอ้ยศัตรูอยู่หลัง cover เนี่ยเราก็ปาเฮ้ย
Delivering frag.
แล้วแบบพอมันปั้งปุ๊บเราก็ อ่ะเอาใหม่เอาเฮ้ยมันหลบอยู่หลังนี้เฮ้ย
Throwing frag.
ไกลไปเปล่าวะผมว่าไกลไปแน่เลย ไกลไป คือมันต้องตามจำไอเนี้ยจำตำแหน่งศัตรูดีๆอ่ะ อ่ะสมมติว่าเรา ยิงสู้อยู่แบบเฮ้ยเฮ้ยโอเคอยู่นี่ อันนี้
Throwing frag.
พร้อม เฮ้ย เออมันจะสวยมากเลยถ้าถ้าใช้งานจริงอะ เอาใหม่เฮ้ยระยะประมาณนี้ ประมาณนี้ผมว่าไกลไปแน่เลย เฮ้ยเป๊ะว่ะ <laughs> ก็ลองเอาไปฝึกดูผมว่าได้ใช้บ่อย คือ frag อะมันเป็นอะไรที่เก่งมากเลยนะถ้าถ้ามันโดนอะ เดี๋ยวผม แปะคลิปที่ผมใช้ไว้ด้วยที่ผมแบบ ทำใช้ frag grenade โอเคนี่แหละ ไป แฮะ พื้นฐานแหละ ขอให้โดนขอให้โดน บัม
Reloading.
Another squad's been there.
Jump time. Jump.
สวยคอร์สได้ไหม
คอแตก เหลือตัวเดียว
หมดหมดหมด
อุ้ยหลังเข้า
เข้าเรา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 
อ่า เอา
ดึงดึงดึง
มาเข้ามาแล้วปะ ผมยังไงผมปาทอง
ผมกลับเข้าเรา
ก็แตกก็แตก
คอแตกอ๋อคอแตกคอแตกสองเลย
ล้มแน่เลย
เอา
ไม่ล้มไม่ล้ม
ตัวผมมีที่ชุบนะ ข้างในห้อง
ห้องสอง ที่ใหม่มา คุณไม้ผมถอยมาก่อนนะ
เอาเข้าไปแล้ว
ออมปะ
ผมรอยิงหัว เอาเป็นแปดแปด ลบ เดี๋ยวเจ็ดเจ็ดสิบผมโดนใส่
ไม่โดนอ่ะไม่เกี่ยว
ร้อยสี่เอ็ดตรงนั้น
ไอ้โดนจูกไอ้สัส
ถ้ามันหันมาสวนผมล้มเนี่ย
สามเอ็ด
ไม่ตายเหรอ เอาเวลาให้ไหนไปหิว ได้เลย
Shield cell here. Throwing jump pad.
เพื่อนมันอยู่ด้านบนแล้ว เพื่อนมันน่าจะทำเป็นเนียนแล้วเข้าไปอยู่ในห้องด้านขวาห้องเนี่ย
Enemy real close.
ผมว่าใช่ ใช่
About time we got ourselves
มันทำเป็นเนียนไว้ เนี่ยอยู่เนี้ยอยู่เนี้ย
Marking our surroundings.
แดง ปั๊บปั๊บ
โอ้ย
ฮัลโหลโดนกันหนักจัง ระวังเพื่อนมันนะปั๊มไปไปปั๊มในห้องไปปั๊มในห้องในห้องปลอดภัย ตีใหม่วอลคิลี่นู่น ก็แตกวอลคิลี่ตีใหม่อะ
ไอ้เหี้ยมาผมก็รอคนทีมอยู่ทุกคนก็คิดเหมือนกันใช่ไหมว่าเดี๋ยวคนทีมไป ชุดเนี่ยใช่ปะ
ชุบคนเกิดมาเร็วเคมเร็วลงเลย
And I'm bored now.
ขวามือเนี่ย หนึ่ง
Down that.
บนหัวผม
Charging on my shield.
โดนไปก่อแตกออกเตนอะ
ที่ร้อยหกที่ร้อยหก
จีบีลม
เจ็บ ออกออกเพนเจ็บ
ตายตาย
Mira, that was the last of that squad.
โอ้โหอุตส่าห์แบบแก๊ปขึ้นไปลงบันไดมา
ต้องต้องแชทผมบอกว่าอยากได้ rotate แบบลอดช่อง
โอเค
ไอ้ตรงนั้น อะ
What do you think is over here?
แถวนั้นอะ
อ๋อ
ผมไม่มีวงไม้นะ
<laughs>
เดี๋ยวตาเตรียมชุบผมด้วยโอเคปะ
อ่าผมรอที่ชุบไอ้ฟาร์มไปไปไปรอเก็บการ์ดเลยพี่รอที่แทนชุบ
เขาเก็บการ์ดว่ะ
ใช่
ตรงไหนวะ
อะไรนะ
ผมจำไม่ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันตรงไหน เชื่อได้เหรอวะผมว่ามัน
บอท มีพยายามจะทำให้คือมีมี
ไม่
มี
อ่ารอดรอดรอด
เห็นปีนอยู่นานเลยนึกว่าจะไม่รอดละ
ผมมายืนด้วยละ
จอก
ดันฝั่งนู้นดันนี่
ผมถอยอ่ะ เอ้ยจิงจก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 จะตายไอ้เรียวนั้นไม่ใช่จิงจก
จกเฉย เหี้ยอะไรวะ
ถ้าถ้าตอนเป็นปีนที่ในในจอผมตอนที่ผมยิงมันคือแบบผมยิงจิ้งจกอะ ไอ้
Grenade out!
อ่ะ
Faster, faster, faster!
เวทกลับ
อ่าเร็วนะจะกลับอ่ะ
เร็วนั้นเหลืออยู่นี่ เร็วนั้นกลับกลับสองตัวท้ายอยู่นี่
เร็วนะกลับเร็วนะกลับเร็วนะกลับ
ไม่กลับหมดแล้ว
ผมเดินมาต่อนะ
ปั๊มแป๊บปั๊มแป๊บ
อ่า
ได้สองคนนะปั๊มแป๊บ
ได้ได้ได้มันอยู่นี่มันอยู่นี่ตัวหนึ่ง
อยู่ตรง
เวทโดนเจ็ดสิบก่อฟ้า
เลยก็แตกเลยน็อกเลยน็อก
สวย
ผมปั๊มแบต
ปั๊ม
อ่าเร็วนั้นโดนเจ็ดสิบเร็วนั้นโดนเจ็ดสิบ
ทำไปได้ทำไปได้
ลบตรงไหนเลดอะ
เดี๋ยวล้มไปแล้ว
ล้มตรงหน้าพี่เดี๋ยวล้มแล้วพี่อยู่นี่
โอเคเห็นแล้ว
ออกเต้นโดนเจ็ดสิบ
ผมดันนะผมดันนะ
อ่ะดันเลยดันเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนใบนี่หว่า
อ่าออกเต้นโดนแก๊สอยู่ไม่โดนละ ผมดักข้างในให้
ปีนไม่ขึ้น
โอเคอยู่ในบ้าน
อ่าผมเข้ามาข้างในละ ไหน
อ้าวเดี๋ยววะ
เจ้าน่ะ
ที่เปิดประตูไม่ใช่เหรอ
เป็น impostor นั่นใน
เฮ้ยอยู่นี่
ออกไปแล้ว เฮ้ยข้างหลังเลยนะ
ออกเต้นเจ็บมาก
ร้อยร้อยน็อก
ปั๊มไปมอส
ในรอยยี่หลัง รอยยี่นะในประตู ในในรอยยี่
หมดละ
วัดวัดวัด
ผมล็อกล็อกให้อยู่ อยู่หน้าต่างซ้าย
เก็บแล้ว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 
ผมชุบเลยนะ ไม่คำนะ
เอาเลยพี่ของให้เล่นอยู่
ผมไม่ได้คำนะเปล่าโทษ
เออหนีอยู่มันตาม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 
ชุบอยู่หนึ่งวิ วิ่งมาทางขวานี้วิ่งเรื่อยๆวิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแก๊ส
วิ่งมาแล้ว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  มันมามันมามันมาดูหน่อย
เอาละ
ปั๊มอยู่ วันหนึ่งวันหนึ่ง
ล้มแล้ว
เดี๋ยวผมไปเก็บ
เอาเต้นอีกตัวหนึ่งล้ม
น้องสองน้องสอง
ของ เอง
น้ำมนต์ตัวท้าย
ผมไปต่อได้ไหม
ไหวไหวผมไหว มาห้าวเหลือหนึ่งต่อยมาเลยมอสสวย
สวย
ไหนตัวไหนมีชุดพ่องเอ่ย
นี่ตัวนี้เลย
อ่าตัวเดียวละ
ยังไม่ได้ลูกซองตัวตัวที่วอตยิงเออฮะ
ใหญ่ หมอตัดได้เลย
<laughs> เออผมคำนวณ
ไอ้
damage เรียบร้อยแล้ว
ลองอยู่พี่
ออกเทนตอนสี่ห้าเทนสี่ห้าโดมโดมโอ้โหโดมไม่ทัน
ผมผมผมก็กลัวโดนโถมเหมือนกัน
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
น้องเทนซ่าน้องเทนซ่าน้องเทนซ่า
แปดแปดแปดเก้าเลยวันนั้น
เอาเลยน้องเอาเลยน้องหนึ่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 ง
เออ
สวยหนึ่ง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 ทุบเตงอยู่ทุบเตงเหมือนกัน
ผมชุบเอง
มันก็ชุบตัวเองเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมผมยิงเปล่ามันตัวเดียวมันตัวเดียว
ไม่ไม่ไม่ทุบ หนึ่งเหลือคนเดียว
อ๋อ
มาซ้ำผม
อยู่ในผมรอเปาแล้วกันชิวๆไม่ใช่ครับ
ปั๊มมันปั๊บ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 
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมันมันเสร็จเสร็จผมแล้ว
ไว้ออกเทนไหมออกเทนตัวขวา
ผ่านโดนแปดแปดผมอาจจะยิงผ่านนี่ล้มได้ร้อยเก้าเมตร
ได้
ผ่านล้ม บินไปทำได้นะ
บินเลยเหรอติดหลังคาเดี๋ยว
เออติดราคา
เราปาตีให้อยู่ไหนตรงไหนมาร์กเลยตรงนี้เหรอ
นู่นนู่น
ต้องสภาพอยู่
ตายแล้วไม่ต้อง
มาละ มามาพี่ปอมา
ผมยิงสกัดบาดเท้าให้
ออกเทนมาออกเทนมา
เอาไว้
ทำออกเทนหน่อยออกเทนมาคนเดียว
พี่พี่มาแตก
บาดเท้าก็แตกบาดเท้าก็แตก
โอ้จิมมี่โคตรไม่แอนเลนยืนยีเจ็ดวัดอย่างนั้นเลยเหรอ
ผมตามช้ามากคำให้ไม่ได้ด้วยถ้าไม่ไหวเดินเดินเดินกลับมาสวยสวยสวย
แทนน็อกแทนน็อกแทนน็อก ระวังเฮ้ยมันแฮกนะน่าจะแฮกชัวร์ชัวร์จิมมี่
อ่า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 
ปั๊มก่อนไปปั๊มก่อน
ผมกำลังมาซ้อน
อ่า ถ้าผมยิงไปแปดสิบ
ถ้าถ้ามาถูกเพื่อนเราใส่เลย ถูกปะ
ชุบชุบพี่ โอ้โหไอ้เหี้ย
สปีดเหรอหรือว่าอะไร โอ้แคทหมดเอ้ยนี่หมด เต้นล้ม
แทนน็อกแทนน็อก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังเพื่อนเพื่อนหลังหลัง
ดีนะผมเชิงไกเนี่ย กับเกาะก็ บนพื้นนะมอสมอสมอสจอยอยู่บนพื้น
ทำไมมันไม่มี เออ เออมันไม่มี audio ชุบเลยนะอะไรเงี้ย ประตูเปิด
เออเช็คขาดเลย ไม่ออกปะ
ออกออกออก
เจ็ดห้าสิบตัวหนึ่ง เจ็ดสิบต่อออกเตน
เจ็บเลยจิมมี่จิมมี่จิมมี่หนึ่ง
เอเตนร้อยสี่สิบออกเตนล้ม ผมต้องปั๊ม
Subject.
Shot at.
หนึ่งเองอ่ะ
Advancing on them here. Deploying a variable. Adding another gas trap. I have a subject in view, right here. I stop.
มันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อะแฮกอะ
Reloading. Shields are recharging.
เจตจำนงการเป็น medic เขาแบบสุดยอดมากอะคนเนี้ย
Gas cloud deployed. Gas trap deployed. There.
ไม่ไปไหนละ โอ้ยจิงจกจิงจกจิงจก
You are fortunate we are on the same team. Whole squad wiped. One less variable to consider.
เอ้ย มาจริงปะ
Throwing.
บึ้มบึ้ม
Placing an independent variable. Reloading.
<laughs> ไปไหน อ่าเขาอยู่ซ้ายมือเลยเด็กอะ
Reloading.
เพื่อนจ๋า
One minute until the nearby ring closes.
อ้อยกล่องมันขยับ <laughs> อ้าวอีตัวเขียวนี่ ไอตัวเขียวตอนแรกเลยอะ ตะแก
Extended light mag here. Level.
แล้วมันเอาไปทำเรื่องแบบจิตวิทยาในการเล่นเป็นทีมได้อีกเว้ยเหมือนสมมติว่าถ้าถ้าเพื่อนแบบเชี่ยแม่งเฮ้ยแหลกว่ะเอ้ยแบบเอ้ยกระตุกอ่ะเอ้ยวันนี้แบบปวดหัวว่ะอะไรเงี้ยทีมก็จะไม่มีความมั่นใจ ในตัวเพื่อนใช่ปะแต่ถ้าเราพูดว่าเฮ้ยเอาอยู่
Recharging shield.
อะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบเฮ้ยไอ้นี่มันเพื่อนเราพึ่งพาได้ว่ะอะไรเงี้ยคือแค่คำพูดและน้ำเสียงอ่ะมันสามารถทำให้ คนในทีมอ่ะ มีความรู้สึกแล้วแล้วแบบมั่นใจในการเล่นได้มากขึ้นด้วยแค่คำพูดอ่ะ เพราะงั้นนั้นแบบจิตวิทยามันก็สำคัญเหมือนกัน บึ้ม
Subject.
You hear that? There's a care package coming.
Beware, I've added a variable.
เอ้า <laughs> เหงาเฉย
红娘，这要拜拜拜拜，我将要拜拜拜拜，这要拜拜拜拜，应当要拜拜拜拜。